คราวนี้ก็จะมาถึงอาหารจานหลักที่หนุ่มน้อยทำให้แม่ทานบ้าง แม่ขอเรียกเมนูนี้ว่าไก่กระเทียมนะครับ เนี่ยค่ะขั้นตอนนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีตามนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชม ก็มาพอหั่นไก่เสร็จแล้วเนี่ยน้องก็จะมาหมักนะคะ เวลาหมักเนี่ยก็จะต้องชั่งตวงวัดตามสูตรเลยค่ะ ไก่เนี่ยน้องก็ หั่นเองนะคะ แม่จะหั่นให้ก็ไม่ยอมค่ะ ก็จะมีเกลือมีพริกไทย แล้วก็จะมีผง ผงเขาเรียกอะไร ผงกระเทียมค่ะเพื่อนๆ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็ พอหมักไก่ไว้แล้วเนี่ยก็จะมาหั่นเตรียมวัตถุดิบค่ะ ต้นหอมนะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีน้ำผึ้งนะคะ แล้วก็มีมิรินขวดนี้เนี่ยคือเป็นไวน์ขาวที่ทำมาจากข้าวนะคะ เตาก็ต้องเปิดเองค่ะ ให้แม่จะช่วยก็ก็ไม่ได้นะคะ เรื่องเนยก็เหมือนกันค่ะ จะต้องชั่งตวงวัดนะคะ เราก็มีการเถียงกันนิดหน่อยอะค่ะ บอกไม่ต้องหรอกลูกกะกะเอานะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยน้องก็จะเอาเนยมาละลายค่ะ แล้วก็จะเอาไก่ลงไปรวนค่ะ ตอนนี้ก็มีการตกลงกันไม่ได้นะคะ เพราะแม่มีความรู้สึกว่าทำอาหารไทยเนี่ยไก่จะต้องเป็นสีน้ำตาลใช่ไหมคะ แม่ถึงจะรู้สึกว่าอร่อย แต่น้องเนี่ยก็จะบอกว่าแม่ไม่ได้นะ ต้องตำทำตามสูตรนะคะ ต้องต้องเท่านั้นนาทีต้องเท่านี้นาที แม่ก็ไม่รู้ลูกรู้เราก็มีเถียงกันนิดหน่อยค่ะเพื่อนๆ ค่ะก็คนละครึ่งทางก็แล้วกันนะคะ ลูกน้องตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาเอาไก่ออกแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเขาก็จะทำน้ำซอสค่ะ เขาก็จะใช้เนยนะคะ กระทะไม่ล้างนะคะ น้องบอกว่าความอร่อยอยู่ตรงนี้แม่ กระทะเนี่ยเขาจะจะไม่ล้างแล้วเขาก็จะละลายเนยค่ะ เนยนี่ปกติก็จะจะจะใช้เนยธรรมดานะคะ แต่ว่าอันนี้นัดใช้เนยสูตรเนยเค็มอะค่ะ แล้วก็จะเอากระเทียมกับเนยเนี่ยเอาไปผัดให้หอมนะคะ ตอนนี้หอมทั่วบ้านเลยค่ะ เนี่ยค่ะไก่ที่ที่ได้มาแล้วก็จะเป็นสีน้ำตาลนิดๆนะคะ หอมทั่วบ้านเลยค่ะเพื่อนๆ จะมีความหอมกระกระกระเทียมกับเนยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะจะปรุงรสค่ะ ก็จะต้องชั่งตวงวัดตามสูตรค่ะ ก็จะมีซีอิ๊วขาวนะคะเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้จะเป็นไวน์ขาวค่ะ ไวน์ขาวที่ทำมาจากข้าวนะคะ ต้องชั่งตวงวัดให้เป๊ะเลยค่ะ มิลินนะคะ ชื่อมิลิน แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำผึ้งค่ะ จะจะใส่น้ำผึ้งลงไปสองช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้เนี่ยทั้งก็จะได้จะได้ความหวานจากน้ำผึ้งแทนน้ำตาลนะคะ เพื่อนๆ คราวนี้เนี่ยหอมค่ะ หอมหอมมากๆเลยนะคะ สูตรนี้เนี่ยหอมมากๆเลย เขาจะมีชื่อเรียกเอ่อเป็นภาษาดัตช์นะคะ เมนูนี้ค่ะ แต่ว่าแม่ขออธิบายง่ายๆว่าเป็นไก่กระเทียมค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาก็จะเอาในส่วนของที่เป็นต้นหอมนะคะ ซอยอะค่ะ แล้วก็เอาใส่ลงไปให้เพื่อเพิ่มความหอมนะคะ เนี่ยค่ะ หอมมากๆเลยค่ะ จะมีทั้งกลิ่นกระเทียมกลิ่นเนยแล้วก็น้ำผึ้งค่ะเพื่อนๆ พอชิมรสได้ที่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวน้องจะเอาไก่ที่เขารวนไว้เนี่ยใส่ลงไปค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทำไปคนไปยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีความสุขในการทำอาหารมากๆเลยค่ะ พ่อหนุ่มน้อย ถ่ายโดนหน้าเขามากๆก็ไม่ได้นะคะ จะจะไวว้าวุ่นค่ะ เขาก็จะมีความสุขแล้วก็จะแต่งสีค่ะ จะใช้ใบหอมต้นหอมนะคะ ซอยแล้วก็โรยลงไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไก่กระเทียมของหนุ่มน้อยก็เสร็จพร้อมเสิร์ฟใส่จานแล้วค่ะ
ขอบคุณมากๆทุกการรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ